สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ดิฉันนางสาวสายลุงลกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก กิจกรรม Big Cleaning Day วันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ จัดกิจกรรม Big Cleaning Day โดยให้บุคลากร เจ้าหน้าที่ ครูพี่เลี้ยง และเด็กปฐมวัย ร่วมกันทำความสะอาดของเล่นของใช้ในห้องเรียน และพื้นที่ส่วนรวม เช่น บันได ทางเดิน ราวบันได เพื่อเป็นการยับยั้งป้องกันเชื้อโรค และการแพร่ระบาดของโรคติดต่อในเด็ก กิจกรรมที่ 2 กิจกรรมเปิดบ้าน Open House ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ วันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2568 เวลา 10 นาฬิกา นางสุกัลยาแก้วสม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานเป็นประธานเปิดกิจกรรม เปิดบ้านวิชาการ Open House ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ชมการแสดงเด็กปฐมวัย มอบเกียรติบัตรครูดีในดวงใจ ประจำปี 2568 ยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นของขวัญและกำลังใจ ให้แก่ครูพี่เลี้ยงผู้มีผลงานดีเป็นที่ประจักษ์ เยี่ยมชมซุ้มผลงานกิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กปฐมวัย เพื่อส่งเสริมให้เด็กกล้าคิดกล้าแสดงออก สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ มีนางเลไลทับรังสี ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ นายพัลลภไทยอารี ประธานมูลนิธิสิรินธรราชวิทยาลัย นายสมควรสกุลเทวันพิทักษ์ ประธานคณะกรรมการสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย แขกผู้มีเกียรติ นักพัฒนาการเด็กเล็ก เจ้าหน้าที่ครูพี่เลี้ยง เด็กปฐมวัยและผู้ปกครอง ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ณ ลานกิจกรรมศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมที่ 3 การอบรมให้ความรู้พนักงานทำความสะอาดศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ วันจันทร์ที่ 3 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 9:30 น.เจ้าหน้าที่อบรมบริษัท Cleaning Solution จำกัด เข้าอบรมทบทวนความรู้ให้กับพนักงานทำความสะอาด ที่ปฏิบัติหน้าที่ในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อพัฒนาศักยภาพและคุณภาพ การปฏิบัติงานของพนักงานทำความสะอาด ให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ณ ห้องประชุมศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมที่ 4 การแจกเครื่องดื่มมอลต์สกัดรสช็อกโกแลตโอวัลตินสมาร์ท วันพุธที่ 5 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 8:30 น.บริษัท AB Food and Beverage ประเทศไทย จำกัด จัดกิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับประโยชน์ของการดื่มนม เล่นเกมตอบคำถาม พร้อมแจกเครื่องดื่มมอลต์สกัดช็อกโกแลตโอวัลตินสมาร์ท ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากนมโคแท้ มีส่วนผสมของ DHA ที่มีประโยชน์ช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบประสาทและสมองของเด็ก เสริมสร้างแคลเซียมสำหรับเด็กช่วงอายุ 3-6 ปี ณ บริเวณลานกิจกรรมศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดสมุทรปราการ กิจกรรมสุดท้าย การมอบตัวเด็กใหม่ประจำปี 2568 วันจันทร์ที่ 5 และวันอังคารที่ 6 มีนาคม พุทธศักราช 2568 เวลา 8:30 น.ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ดำเนินการรับมอบตัวเด็กใหม่ ที่ผ่านการทดสอบพัฒนาการและได้รับคัดเลือกเป็นเด็กใหม่ ประจำปีการศึกษา 2568 ตามแผนปฏิบัติงานประจำปี 2568 ณ ห้องประชุมศูนย์เด็กเล็ก จังหวัดสมุทรปราการ โดยบรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคัก และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสารประจำสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 24 กุมภาพันธ์ ถึง 7 มีนาคม พุทธศักราช 2568 ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย จังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02-360-2837 สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน และพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ